ไปพูดคุยกับพี่ทรงกฎวงชัยนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSSIS International จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่ทรงกฎสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ
ครับ
ครับ
เอกคุณออส
ครับพี่ทรงกฎมองภาพตลาดวันนี้ย่อจะไปต่อไหมฮะ อ่า
ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี
ใช่ใช่
ก็ผม
ใช่
ใช่
ว่าน่าจะ sideway นะ
ไซด์เวย์นะ
อ๋อจะ sideway แล้วใช่ไหมครับ
ก็ ตลาดก็ต้อง sideway แหละครับขึ้นมาหลายวันติดนะก็
อืม
อืมอื ม
take profit กันบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะสำหรับคนที่อาจจะ เอ่อไม่อยากอาจที่ยังอาจจะยังไม่เชื่อว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นอะไรเงี้ยนะอาจจะยังไม่
ครับ
ครับ
เชื่อไม่เชื่อว่า ฝรั่งจะซื้อต่อเนื่อง
อ่
อืม
ไม่เชื่อ
า
ว่า เอ่ออะไรอย่างเงี้ยไม่เชื่อว่าโยฮักจะขายได้อะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะมีคนคิดแบบนี้อยู่เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อที่
ครับ
เพื่อสมมติว่า แรงๆก็แน่นอนมันก็มีคนกำไรนะคนก็ต้องล็อก profit ไปเป็นเรื่องธรรมดาครับ
อืม
อืมค่ะ
อืมครับเออแต่ถ้าเกิดดูภาพตลาดวันนี้ย่อๆก็ถือว่ายังยังยังอยู่ในทรงที่ที่โอเคอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายครับยังไม่มีอะไรเสียหายครับ
อืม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 
อืม งั้นมองกรอบ
อืมถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่ารูปมันลงมาก็ตามนะครับแต่ยังไม่ได้มีอะไรเสีย
ครับ อ๋อครับยังไม่มีเสียหายนะครับ
พี่สุกดถามต่อเลยดูดูภาพตลาดวันนี้แล้วเนี่ยเอ่อมันจะพักตัวไปอีกอีกสักพักไหมครับ
ก็เอาผมว่ามันเล่นตามเหตุการณ์อะนะก็รอแถลงของแถลงนโยบายก็
อืม
สิบสองสิบสามใช่ไหมแล้วสัปดาห์หน้าก็ประชุมเฟดอะไรเงี้ยอืม
ครับ
อืมก็
อืม
น่าจะเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ที่ที่ทุกคนก็จะรอไปเรื่อยๆมากกว่า
ครับแต่ดูแล้วไม่มีปัจจัยลบต่อต่อ SET เลยเนาะดูแล้วหลายๆเหตุการณ์
เออจะบอกว่า มันก็ price in ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟดจะลดดอกเบี้ยทุกคนก็รู้มีใครไม่รู้บ้าง
ครับ
อื
อืม
ม
หรือว่าคุณเองก็ไม่รู้
รู้แล้วครับ
รู้ครับ
อ๋อรู้ใช่ไหม
รู้แล้วครับ
<laughs>
ถ้าคุณเอกรู้ก็ทุกคนก็รู้ว่าฉลาดแน่นอนว่าคุณคนบอกคนอื่นนะ
<laughs> เออ เพราะฉะนั้น
เออ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วปัจจัยที่เขารออยู่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ ว่าวายุภักษ์จะขายได้แค่ไหนที่สิบหกสิบ
อืม
อืม
ยี่สิบเนี่ยจะขายได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยมีการตอบรับแค่ไหนอย่างไร
อ่า
แล้วก็นโยบาย มานโยบายที่รัฐบาลจะแถลงเนี่ยมีอะไรที่มันว้าวเพิ่มเติมไหม
ครับ
อ่าแล้วก็ อ่าเม็ดเงินพอหลังจากนั้นจะประชุมครม.วันที่สิบเจ็ดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
วัด
อังคารหน้าอังคารหน้านู่นเลยครับ
อังคารหน้าเอออังคารอังคารหน้านี่เจอศึกหนักก็คือ เอ่อครม.จะอนุมัติ การจ่ายเงินใช่ไหมครับ
Wallet
อ่าจะเป็น wallet หรือเงินสดก็ว่าไป ถ้าจ่ายได้ทันเดือนนี้ก็ถือว่าดีมากๆ
อืม
ต้องทันพี่
ก็จะเป็นข่าวดี
มันยังต้องทัน เพราะว่างบมันมันจะสิ้นสุด สามสิบ กันยา
ต้องต้องรีบจ่ายใช่ไหม
ใช่ต้องต้องทัน ตรงนี้จะเป็นจะเป็นประโยชน์ไหมครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดออกมาแล้วเนี่ยประมาณแสนกว่าล้าน
ก็เป็นประโยชน์อยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดกันอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องใหม่
ก็ไม่ได้หนีนะไม่ได้ถ้าทำได้นะแต่ถ้ามันไม่ได้นี่คือตลาดจะผิดหวังว่าหุ้นจะตก
อืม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 
อืม
อันนี้ก็อันนี้ก็คือช่วงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการรอ
อืมอืม ครับ
ต้องให้ความหวังผมมาผมก็รอความหวังนั้นนะ
เออครับ จังหวะรอแบบนี้ดูเหมือนว่าหุ้นหุ้นใหญ่ๆที่ปรับขึ้นมาแรงๆเนี่ยเริ่มเห็นแรงเทขายลินออกกันมาเอ่อตรงนี้พี่ทรงกฎมองว่าเป็นจังหวะ
ขายธรรมดาครับขาย profit profit ธรรมดาไม่มีอะไรครับไม่ได้มี
อ่า
volume อะไรเยอะแยะมากมายที่มาขายครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะไปหาหุ้นแถวสองแถวสาม
อืม
ในช่วงที่
ใช่หุ้น
แถวแรกพักถูกไหมฮะ
ใช่แถวแรกพักก็จะเป็น rotate ไปหุ้นแถวเล็กตัวเล็กตัวน้อยเริ่มมาแล้วนะวันนี้เห็นมีตัวเล็กตัวน้อยเริ่มเริ่มมา
อืมอืม
แม้กระทั่งเจพาร์คหุ้นเล็กๆก็ขึ้นมาจนได้
ครับ ครับเอ่อถ้าดูแล้วตัวเล็กๆพี่ทรงกฎแนะนำกลุ่มไหนที่น่าสนใจครับ
ผมว่าหุ้นกลุ่มตัวเล็กๆเหรอถ้าถ้าเป็นตัวเล็กๆกลุ่มโรงแรมมาลงมันลึกมากเลย
อืม
ตอนนี้คนสนใจหุ้น dividend หรือว่าหุ้นที่จะเป็นเป้าของวายุภักษ์กันทั้งนั้นเลยทุกคนเล็งหมดเลย
ใช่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 
ครับ
อืมคนจะถามทั้งจะถามทั้งทั้งตลาดอะหุ้นตัวไหนวายุภักษ์จะซื้ออะไรเงี้ยคือตอบไม่รู้จะตอบว่ายังไงละ
<laughs> เพราะว่าวันนี้ไอ้กลุ่มโครงสร้างพื้นฐานก็ขึ้นมากันหมดเลยพี่
ได้
อืมมีกลุ่มไหนยังไม่ขึ้นบ้างอะผมยังไม่ได้ดูเลยว่ากลุ่มไหนยังไม่ได้ขึ้นพอดีผมไม่ได้บางทีผมก็ไม่ได้ดูตลาดตลอด
อ่า ครับครับถ้าอย่างนี้โรงแรมโรงแรมตัวไหน
อืม ครับนะ
ผมว่าโรงแรมมันยังไม่ค่อยขึ้นโรงแรมมันลงซ้ำไป
น่าสนใจครับ ใช่ใช่
โรงแรมอ่ะ
ถ้าดูแล้วโรงแรม
คือตอนนี้ขึ้นขึ้นบน sentiment หมดอ่ะไม่ได้ขึ้นบน fundamental เท่าไหร่ขึ้นบน
อ๋อ
sentiment ของ flow ที่มันจะไหลเข้ามา
อ๋อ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 แล้วโรงแรมตัวไหนน่าสนใจครับพี่
ก็มีมิ้นนะมิ้นเซนเทลอะไรเงี้ยค่ะสองตัว
อ่ามิ้นท์กับเซนเทลลงมาลึกเหมือนกันนะก่อนหน้า
มินเซนเทล ครับ
ใช่
ครับ
แต่ถ้าพวก SET Index ถ้าจะขึ้นเนี่ยวันนี้ถ้าขึ้นก็เดลต้าใช่ไหมเดลต้าก็โอเคนะราคาเกินร้อยว่าผมว่ามันก็
เออ
ก็ ลงมาก็ซื้อ
ครับ ครับเอ่อนอกจากกลุ่มโรงแรมแล้วกลุ่มท่องเที่ยวอื่นๆอย่างเช่นสายการบิน เอ โอ ทีน่าสนใจไหมครับ
ครับ น่าสนใจครับ ผมว่ามันเราก็เริ่มเข้าสู่เดี๋ยวเราเดือนตุลาหมดตุลาไปก็เข้าสู่ฤดูท่องเที่ยวแล้วท่องเที่ยวก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะ
อืม อื
ซื้อซื้อซื้อล่วงหน้า
ม
อืม
ครับดักเก็บล่วงหน้าไว้นะ
ครับ
ค่ะ แล้วนอกจากอ่าโรงแรมเกี่ยวกับพวกท่องเที่ยวแล้วยังมีกลุ่มไหนอีกบ้างครับพี่ทรงกฎ
เออจริงๆโรงพยาบาลก็ขึ้นมากับตัวใหญ่โรงพยาบาลขึ้นโรงพยาบาลตัวใหญ่ขึ้นแรงนะแต่ว่าโรงพยาบาลตัวเล็กยังไม่มา
ครับ
ครับ
อ๋อ
อ่าโรงพยาบาลตัวเล็กก็น่าสนใจ
ตัวไหนครับผมที่ยังน่าสนใจตัวเล็กโรงพยาบาลตัวเล็กอะครับ
อืม
พวก ซี เอส จี บี ซี เอส ของตัวเนี้ย เอกเอกชัยก็ได้นะใช้ได้
อื
อืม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 
มครับ
ซี เอสจี
นั่นสิ
กับชัยเพราะวันนี้วันนี้เหมือน บี ดี เอ็ม เอส ขึ้น เอ็กซ์ ดี ราคาก็ไม่ลงพี่
ใช่เพราะว่า เป็นเป้าวายุภักษ์
อืม
อ๋อเข้าใจแล้ว
คือตอนนี้เป็นเป้าวายุภักษ์กันหมดอ่ะ
เออเออเก่งกันหมดเลย
ใช่
ครับ อืมเอ่อกลุ่มกลุ่มไหนต้องระวังไหมฮะช่วงนี้
ช่วงนี้ตลาดเซนติเมนต์มันบวกนะระวังเหรอ
ครับ
ถ้าระวัง คือผมระวังก็ถ้าจะเป็นหุ้นในกลุ่มปิโต
พี่โต
โรงกลั่นอาจจะลองนิดนึงเพราะว่ามัน ค่าการกลั่นมันต่ำมากค่าการกลั่นมันต่ำจริงๆค่าการกลั่นต่ำมาก
อืม
แล้วก็ปิโตปิโตเนี่ยธุรกิจมันยังเป็น มันยังเจอปัญหา oversupply อยู่ครับ
ครับครับครับ อ๋ออ๋อ
อืม
พี่ทรงกฎมองภาพตลาดมันมันจะไปทะลุพันห้า ในสิ้นปีนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้นะคือไม่ยาก
อืม
ไม่ยากแต่ว่าครั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนี่แหละ สิ่งที่เราอยากจะเห็นเนี่ย
ครับ
ตอนแรกเนี่ยเราไม่เห็นเราก็อยากจะเห็นก็คือไม่ว่าจะเป็นวายุภักษ์ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอล
อืม
ถ้ามันเห็นเนี่ยมันจะชัดกว่านี้แล้วมันจะยิ่งทำเป็นการ
อืม
เสริมความเชื่อมั่น
อืม
ตอนนี้ยังเป็นความหวังอยู่นะ
ยังไม่ได้เห็นความจริง
เอาก็ยังไม่ได้ขายเลยอ่ะ
อ่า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 
วายุภักษ์ยังไม่ขายไม่มีไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียวหุ้นขึ้นแล้ว
ครับ
ทำไงดีอ่ะ
ครับ
เออเล่นบนความหวังอะนะเล่นบนข่าวเล่นบนข่าว อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวันวันที่เริ่มขายขายหน่วยลงทุนออกมา จังหวะนั้นมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ที่หุ้นมันจะตะลุมบอลกันอีกรอบถูกไหมครับพี่
อืม ถ้าขายได้ได้ได้จำนวนที่นี่นะหัวหุ้นที่อยู่ในเป้าเรดาร์ที่ทุกคนคิดคาดก็จะขึ้นได้
อ่าเป็นจังหวะขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็อีกทีก็หนึ่งตุลาเลยถูกไหมครับก่อนหนึ่งตุลาถูกไหม
อื ม
ก่อนหนึ่งตุลา
อืมอืมอืม
พอเอามีเงินจริงๆอ่ะต้องดูที่ผู้บริหารกองทุนนั้นว่าเขาจะ allocate เงินยังไงซึ่งไม่มีใครรู้ครับ
อ่า
อืม
แต่ว่าผมมีเงินแสนล้านวันนี้ผมจะซื้ออะไรมีใครจะรู้ไหมไม่มีใครรู้
อ่าใช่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 สมมุติหลายคนบอกว่าฉันยังติดใจกับวายุภักษ์อยู่พี่แล้วแล้วกะว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยเงินจะอัดเข้ามาเนี่ยถ้าจะเก็งกำไรกันจริงๆหรือไปซื้อดักรอเนี่ยควรจะซื้อก่อนล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์หรือหรือเท่าไหร่ดีครับ
อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันมันไม่มีความ ไม่ไม่ได้ชัดเจนได้ขนาดนั้นไม่ได้บอกขนาดนั้น
ว่าหุ้นตัวไหนที่จะได้จะได้มีโอกาสถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่แต่ผมเชื่อว่านะด้วยนโยบายของวายุภักษ์เนี่ยเนื่องจากเขามีเงินเป็นแสนล้านแล้วก็ต้อง เขาไม่ได้ซื้อหุ้นตัวเดียวหรอก
ครับ
เขาก็ต้องกระจายไปทั้งหมดเพราะว่า วายุภักษ์เนี่ยจริงๆวัตถุประสงค์มันคือกองทุนถ้าจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือกองทุนพยุงหุ้นนะ
อ่าอ่า
อืม
ภาษาชาวบ้านนะซ่งมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี
คึรับ
สองศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์สามใช่ไหม
ครับครับ
อืมสองศูนย์ศูนย์สองอ่ะอืม
อืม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 
อืม
มันเป็นกองทุนพยุงหุ้นครับเพราะฉะนั้นเขาจะซื้อหุ้นทุกเกือบส่วนใหญ่อ่ะ
แต่ ครับ อ่า
อื ม
ทั้งใน SET ร้อย SET50 นอกเซ็ตร้อย
อยู่แล้ว แน่นอนมาทั้งหมดครับไม่ได้ซื้อหุ้นตัวเดียว
อืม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 
เพราะว่าซื้อหุ้นตัวเดียวมันก็โอ้โหซื้อปตทตัวเดียวนี่แสนล้านนี่เมื่อปตทจะไปกี่บาทคุณลองคิดดูดิ
ครับ อืม
อืมครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าภาพเราก็จะเห็นภาพ
ครับ
fund flow จากต่างชาติหรือจากสถาบันการเงิน
เวลาใช่คือคือเวลา fund flow อะไรมาเนี่ยคือต่างชาติมันต้องต้องมารีบซื้อเหมือนกันเพราะว่าเขา short ไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้อง recover short
อา
อื่ ม
ถูกไหม
ครับ
ก็ต้องรีบเพราะว่างั้นไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยววายุภักษ์ได้ลดต้นทุนที่ถูกกว่าไง
อืม
นั่นเป็นการแย่งที่ต้นทุนกันครับ
อ๋อ
อืมเพราะฉะนั้นอีกธีมหนึ่งคือไปเก็งหุ้นที่ยังมีสถานะคงค้าง
อืม ครับ
short เยอะ
ได้
ๆได้ใช่ไหม
เห็นด้วย
อื
อืม
มน่าสนใจ
ผมว่าหาไม่ยากนู่นหาเก่งหายากหาง่าย
ครับแล้วยิ่งมีอะไรนะเรตติ้ง ESG ดีๆบวกเข้าไปด้วย
อืม ใช่
เออ
ดีเวเดนดีๆด้วยโอ้ยิ่งดีใหญ่เลย
เออเอาใบให้ละใบใบให้แฟนๆรายการละ
นะ บาย บาย ครับ
อืม
และอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่ทรงกรดครับอยากถามคือกลุ่มพวกอ่า leasing อะครับผมเห็นราคาหุ้นช่วงเนี้ย เริ่มขยับขึ้นมาแล้วไอ้ในส่วนเนี้ยคือเขาเก็งว่าจะรับอานิสงส์จากดอกเบี้ยขาลงใช่ไหมครับ
ส่วนหนึ่งครับเพราะจริงๆว่าเรามันไม่ลงหรอก
อืมค่ะ
ไม่แน่คือคือคือโอกาสลงไม่ใช่ไม่ลงหรอกครับโอกาสลงมีน้อยอยู่
อืม
ไม่เหมือนอเมริกาลงจริง
ครับ
อืมอืม
โอกาสลงเจ็ดแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วของไทยโอกาสลงสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอกาสลงสิบอ่าน้อยใช่ไหมครับผมแต่ทำไมเขาเขาเข้ามาเก็งกันแล้วอะครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งก็แน่นอนมันเป็นเทรนด์ของตลาดอยู่แล้วเนาะแล้วมันลงมันลึกมากอยู่แล้ว
อ
อืมอื
ืม
หุ้นกลุ่มนี้มันหุ้นกลุ่มที่ลงลึกสุดๆละ
มอืม
ครับ
ใครมีนี่คือติดดอยเนี่ยไม่รู้จะออกดอยเมื่อไหร่ไม่รู้
ครับ
อืม
มันลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเยอะมาก
อืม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 
ครับ
หุ้นตลาดหุ้นขึ้นมาแค่นี้มันน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันก็ถือว่าถือว่าถูกแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่คนมาเก็งหุ้นกลุ่มฟิตลิสซิ่ง
อืม
พวกเขาไม่ใช่ว่าเขาจริงมันไม่ใช่ลิสซิ่งมันเป็นพวก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรจำนำทะเบียนรถยนต์จำนำทะเบียนมอเตอร์ไซค์
อืม
อ่า
เออ นะครับพวกนี้เนี่ย จะ มีการ เรียกว่าได้อานิสงส์มันมีอันนึง เดี๋ยวรัฐบาลแถลงเรื่องของ
ไอ้
หนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนไอ้หนี้ครัวเรือนก็ได้
อืม
พุ่งพุ่ง
หนี้ครัวเรือนเนี่ยตอนนี้สูงสุดในรอบสิบห้าปีนะ
อืม
ใช่
อืม
สูงมาก
ถ้าสมมติว่ารัฐบาลแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนได้แปลว่า
ก็ต้องลดดอกเบี้ย คัดหนี้
ไม่อันเราเบี้ยอาจจะมีส่วน แต่ไปขอให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยช่วยหน่อยอันที่หนึ่ง
แล้วก็ อ่า
อันที่สองก็คือปรับโครงสร้างหนี้ให้ให้ให้ใครก็ได้มาซื้อหนี้ส่วนนี้ไป
อ่า ครับ
หนี้มันจะได้ลดลง
อืมครับ
อืม
พอหนี้ของคนลดลงผมมีหนี้อยู่หมื่นหนึ่งเงินมีจากมีหนี้หมื่นหนึ่งกลายเหลือห้าพันอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านผมก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหม
ก็มีกำลังจ่ายมากขึ้น
ครับ
ถูกต้อง
อืม
นั่นเป็นที่มาว่าทำไมมันถึง เริ่มมีการเก็งกำไรเรื่องนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดรัฐบาลบริหารจัดการหนี้ของครัวเรือนได้ก็จะยิ่งดีมากๆแล้วหุ้นกลุ่มพวกนี้จะขึ้น
อ่าเข้าใจละเข้าใจละ
อื มครับ
เพราะมันเป็นการเพิ่มกำลังซื้อ
ครับ
อืม
การเพิ่มกำลังในการจ่ายหนี้บริษัทพวกนี้ที่แบบกลัว
อืม
เอ็น พี แอล จะเกิดโน่นเนี่ยโอ้ยหนี้เยอะแยะหมดเดี๋ยวจะ เอ็น พี แอล จะมา
ครับ
คำพูดนี้จะไม่มี
อืม
อืมอืม
ยัง
ครับครับครับอ่ะสุดท้ายนี้พี่ทรงกฎแนะนำเพื่อนๆนิดนึงว่า
ครับ
จังหวะแบบนี้ตลาดอ่าดูกำลังเริ่มพักตัวเนี่ยควรจะวางแผนการลงทุนยังไงดีครับ
ก็ เอ่อจังหวะนี้เนี่ยก็ต้อง พยายามเลือกหาหุ้นเอาเอาเป็นหุ้นที่อาจจะต้องมีปันผลไว้ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็ช่วยเซฟ
อืม
นะครับ ในแง่ของ
อืม
คือหุ้นที่จ่ายปันผลได้แสดงว่าหุ้นบริษัทนั้นมีกำไร
กำไรอยู่
อืมครับ
ที่หนึ่ง
ผลประกอบการยังโอเค
ใช่
ผลประกอบการดีมีกำไร
อืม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 
ถึงจ่ายปันผลได้
ครับ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นจุดแรกที่เราเลือกหุ้นพวกนี้ อืม
ครับ อื
อืม
ที่สองก็ตามมาคือว่าถ้าปันผลดีกำบริษัทมีกำไรแล้วมันโตแรงไหม
ม อ่า
ถ้าหาหุ้นโตแรงได้ก็จะดี
ครับ
อืม
อืมก็เป็นตัวเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มกำลังเข้าไปอีก
อื
อื
อ่าอย่างนี้
ม
ม
เป็นต้นครับ
อืมเอานะ
อืม
นั้น
ครับ
ครับ
ต้องว่าผมว่าเลือกซื้อได้สบายๆช่วงนี้เป็นตลาดที่ผมว่าเซนติเมนต์มันมาแล้ววอลุ่ม เฉลี่ยวันละห้าหกหมื่นก็ถือว่าดีแล้วนะครับ
ครับ ครับ ก็ถือว่าหลายๆคนที่ตกรถมาช่วงแรกช่วงนี้ยังมีโอกาสที่จะโบกรถขึ้นไปได้ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่าโอเคครับอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ทรงกฎมากนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ